สวัสดีครับบอกกล่าวข่าวลุงจงนะครับ เจอกับลุงจงอีกแล้วครับ ลุงจงหายไปนานเหมือนกันนะครับพอดีมีธุระนะครับ ไปต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ วันนี้ลุงจงมีสาระดีๆมาบอกเช่นเคยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรอยากจะบอกเร่งด่วนนะครับ สำหรับคนเราทุกวันนี้เจอสารพิษเยอะมากนะครับ วันนี้ลุงจงก็เลยนำเสนอสมุนไพร สำหรับขจัดพิษออกจากร่างกายนะครับ นี่เลยครับ รางจืดครับรางจืดนะครับ เป็นสมุนไพรที่โบราณโบราณเขาใช้ถอนพิษออกจากร่างกายไม่ว่าจะเป็นพิษยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลง พิษสัตว์ ต่างๆนะครับ โอ้โห สมุนไพรชนิดนี้ ได้รับฉายาว่าราชาแห่งการถอนพิษนะครับ เพราะว่าเขา สามารถถอนพิษทุกชนิดออกจากร่างกายเราได้นะครับ อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ เป็นไม้เถานะครับ มีอายุหลายปีนะครับ เป็นวงเดียวกันกับเหงือกปลาหมอนะครับ ก่อนที่จะไปดูสรรพคุณก็ เรามาดูลักษณะของต้นของเขาก่อนนะครับ ลำต้นก็ เป็นเถานะครับเลื้อยพาดไปกับตามต้นไม้ หรือว่าเสารั้วนะครับ ยาว ประมาณสิบเมตรได้นะครับ เถาก็กลมเป็นปล้องนะครับ ส่วนใบก็เป็นออกเป็นคู่ๆนะครับ ซ้ายขวา นะครับ ตามข้อของเถานะครับ เป็นรูปหัวใจแหลม โคนมนปลายแหลมนะครับ แล้วก็ มีติ่งแหลมที่ส่วนปลาย นะครับ ใบใหญ่ขอบเรียบนะครับ ใบคล้ายๆกับใบ ย่านางนะครับ แต่ว่าเขากรอบกว่าย่านาง ย่านางนี่จะเหนียวกว่านะครับ แต่ใบของรางจืดจะกรอบกว่านะครับ ส่วนดอกก็เป็นช่อนะครับ ตามข้อนะครับออกตามซอกใบ กลีบดอกก็มีห้ากลีบสีม่วงอ่อนนะครับ ส่วนสรรพคุณเด่นๆของเขาเลยนะครับ สรรพคุณเด่นๆก็ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ต้านมะเร็ง ชะลอความแก่ แก้พิษยาเบื่อ พิษ ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้านะครับ รักษาโรคผิวหนัง แก้ร้อนในกระหายน้ำ กำจัดแอลกอฮอล์ออกจากร่างกาย ใครเมาค้างก็อย่าลืมเคี้ยวกินเลยนะครับ ขับปัสสาวะ แก้ท้องเสีย อาหารเป็นพิษแก้หวัด คัดจมูก ติดเชื้อในกระแสเลือด นะครับ ป้องกันไขมันอุดตัน ลดการเสี่ยงของโรคหัวใจนะครับ ลดความดัน ป้องกันเลือดอุดตันในสมองนะครับ การนำไปใช้นะครับท่านผู้ชมครับ การนำไปใช้ก็ ใช้ล้างสารพิษในตับนะครับ ก็ให้เอารางจืด สดๆนะครับ ใบรางจืดสดๆประมาณ ห้าถึงเจ็ด ใบ นะครับ ต้มกับน้ำ นะครับ พอประมาณนะครับ ต้มให้เดือด แล้วก็ดื่มวันละ สามถึงสี่ แก้ว ตอนไหนก็ได้นะครับ จะช่วยจับสารพิษในตับหรือล้างสารพิษในตับได้นะครับ ทำให้ตับเราแข็งแรงนะครับ ก็อย่าดื่ม มากจนเกินไปนะครับ ให้ดื่มประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็ครั้งหนึ่งนะครับ อาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็อย่าดื่มมากเกินไปนะครับ สมุนไพรถ้าดื่มมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ อืม ส่วนขับสารพิษนะครับ ขับสารพิษ ก็ให้เอาใบสดนะครับ ประมาณ สิบสอง ใบ สิบถึงสิบสอง ใบนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มาตำให้ละเอียดนะครับ ผสมน้ำซาวข้าวประมาณครึ่งแก้วนะครับ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำดื่มทันทีเลยนะครับ แล้วก็ ดื่มซ้ำอีกนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนะครับ ส่วนถ้าจะเอารากของรางจืดนะครับ ก็ เอารากประมาณ หนึ่งถึงสอง องคุลีนะครับ แล้วก็นำมาล้างให้สะอาดฝนนะครับ ฝนกับน้ำซาวข้าวนะครับ ฝนด้วยน้ำซาวข้าวนะครับ แล้วก็มาดื่มให้หมดทันทีเหมือนกันนะครับ อันนี้คือถอนพิษนะครับ แล้วก็ดื่มอีกครั้งหนึ่งก็อีกครึ่งชั่วโมงต่อมานะครับ ถ้าเจอสารพิษนะครับ สำหรับ สำหรับผู้ป่วยที่ดื่มยาฆ่าแมลงนะครับ ต้อง กำจัดสารพิษ ด้วยรางจืดนะให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าถ้า ทิ้งไว้นานนะครับ รางจืดก็จะได้ผลน้อยลงนะครับ นี่คือการ ล้างสารพิษ จากยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง รากของรางจืดจะมีสรรพคุณทางยามากกว่าใบถึงเจ็ดเท่านะครับ หากเป็นไปได้ให้ใช้รากนะครับในการถอนพิษให้เร็วที่สุดนะครับ ก็เป็นอีกอ สมุนไพรหนึ่งนะครับ ที่ก่อนที่เราจะไปหาหมอก็ให้รีบมานะครับ สมควรปลูกไว้ที่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นสมุนไพรที่สุดยอดนะครับ แมลงสัตว์กัดต่อยก็ให้เคี้ยวนะครับ เคี้ยวสองสามใบนะครับ เคี้ยวกลืนกินน้ำนะครับ ไม่เกินห้าที อาการปวดบวมก็จะบรรเทาลงนะครับ เป็นพืชที่มหัศจรรย์นะครับ รางจืดนะครับผม ส่วนข้อควรระวังในการใช้รางจืดนะครับ รางจืดนะครับ ใช้ร่วมกับยาอื่นชนิดอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยที่ต้องใช้ยาในการรักษาอย่างต่อเนื่องก็ควรระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่ารางจืดอาจจะไปขับยาเหล่านั้นออกจากร่างกายได้เองนะครับ นี่คือ เอ่อเราก็ฉะนั้น ควรใช้ เป็นครั้งเป็นคราวนะครับ ยามที่จำเป็นนะครับ เมื่อต้องการที่จะรักษาเท่านั้นนะครับ เมื่อได้ผลหรือหายดีแล้วก็ควรจะหยุดใช้เพื่อป้องกันผลข้างเคียงที่เรายังไม่รู้หรืออาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนผู้ป่วยเบาหวานก็เหมือนกันนะครับ การใช้ก็ควรระมัดระวังนะครับ อาจจะทำให้ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเร็วเกินไปนะครับ ก็ค่อยๆใช้นะครับ หรือปรึกษา แพทย์แผนไทยนะครับ หรือว่าคนที่เป็นโรคหอบหืดนะครับ เมื่อเกิดแพ้รางจืดก็อาจจะมีผลต่อระบบทางเดินหายใจได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับว่าระดับอาการแพ้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าหากมีอาการแพ้ไม่มากก็อาจจะเป็นแค่ผดผื่นคันตามผิวหนังนะครับ เพราะว่าร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนแพ้ง่าย นะครับ นี่ก็คือสมุนไพร ที่มีประโยชน์มากสำหรับมนุษย์เรานะครับ ถ้าใคร ไม่มีก็น่าจะหามาปลูกไว้นะครับ สำหรับวันนี้ลุงจงก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกับลุงจงในคลิปหน้าครับ จะหาสมุนไพรดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ สวัสดีครับ